นี่ มีคนเล่าให้ฟังว่ามีเสียงคนร้องข้างๆฮือนี่นะ ยังมีอีกมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดังมาจากบ้านหลังหนึ่งนั้นน่ากลัวมากเลย
ป๊อตก็ได้ก็แค่ แต่ว่าเรื่องแบบนี้ ไม่เชื่อไม่ควรลบหลู่นะนัท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยพี่โมสวดแบบนี้ไล่ผีได้เหรอ
ได้ที่ไหนล่ะก็แค่สวดให้จิตใจเราไม่หวั่นไหวง่ายๆต่างหาก
นี่ผมสวดบ้างดีกว่าจิตใจจะได้หนักแน่นนะโมตัสสะภะคะวะโต
ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัม
อะระหะโตสัมมา
เดี๋ยว ตกลงนี่ไงกลัวจริงๆเหรอต้น
นิดนึงนะแล้วนายไม่กลัวหรือไง
ไม่กลัว
ไหนว่าไม่กลัวไงในนัท
กลัวว่ากลัวบอเลย
คณะนั่นมันบ้าน่ะหัวใจเกือบวาย
ก็อยากรู้ว่าคนที่บอกว่าไม่กลัว จะไม่กลัวจริงหรือเปล่า
แล้วพี่คณะกล้ามากนักหรือไง
อ๋อ แน่นอน อย่างน้อยนะฉันก็ไม่กลัวเหมือนใครบางคนหรอก
ถ้าพี่คณะไม่กลัวผีกล้าเล่นเกมใจกล้ากับเราเปล่า
เกมใจกล้าของนายเหรอ ไป
ไป
บ้านร้าง ใช่ นายนัทท้าพี่เล่นเกมใจกล้า
เกมใจกล้าเป็นยังไงคะพี่
ก็กล้าไปถ่ายรูปผีที่บ้านร้างนั่นไง
วุ้นไม่เอาด้วยหรอกค่ะพี่คณะพี่คณะจะไปก็ไปคนเดียวเหอะ
จริงด้วยหวานต้องกลับบ้านไปอ่านหนังสือหวานไม่ไปด้วยหรอก
เดี๋ยวสิ ไม่เคยได้ยินหรอหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนอะแสนสบายนะ
แต่ไปบ้านร้างน่ากลัวแบบนั้นบุญไม่ไปด้วยหรอกค่ะขอบาย
หวานก็ขอบายค่ะ
นี่จะทิ้งกันแล้วใช่ไหมไม่รักพี่เลยสินะ รอนานแล้วนะยังไม่มาอีก
ถ้าพวกนั้นไม่มาเราก็กำส่วนนะนัท
บอลแน่ๆเลยพวกเนี้ย
ว่าใครป๊อต
ผมก็นึกว่าพี่คณะจะกลัวแล้วก็ชิ่งไม่มาตามที่นัดกันหน่อยสิ
ไงล่ะทีเนี้ย ฉันไม่ชิ่ง แล้วไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวแต่ยืนเบียดกันซะ ดูดิ
หวาน วุ้น จะยืนเบียดพี่ทำไมเนี่ย
ก็คนมันหนาวน่ะ ขอเบียดหน่อย
หวานหูอื้อค่ะ ไม่ค่อยได้ยินที่พี่คณะพูด เลยก็ต้องยืนใกล้ๆที่พี่คณะเนี่ยแหละค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่ากลัวอย่ามาหาข้ออ้างเลย หวาน บุญ
ไม่ต้องพูดกันมาก เรามาเริ่มพิสูจน์กันเลยดีกว่า
ได้ เริ่มเลย
เดี๋ยวกัน นี่พวกเธอใส่เป็นเพื่อนกันมาหรือเปล่าฮะ
ทำเป็นพูดดีนะในนัด เดี๋ยวเหอะ
พับพี่โมเสียงอะไรนะ
เสียงกระรอกน่ะไม่มีอะไรหรอก
เสียงกระรอกบ้านพี่สิสัตว์เสียงหมาหอนต่างหาก
ก็รู้แล้วนี่แล้วถามทำไมเล่า
โธ่ก็แค่เสียงหมาหอน ฉันไม่กลัวสักหน่อย
รีบ
งั้นรีบไปถ่ายรูปกันดีไหมจะได้กลับบ้าน
เฮ้ย รอด้วย
ไป จะถ่ายผีทำไมก็ไม่รู้เนี่ยถ่ายผมยังจะดีกว่าซะอีก
อย่าพูดนักหนา นายอยากมาเล่าเรื่องบ้านร้างนี้ทำไมอ่ะ
งั้นก็กลายเป็นความผิดผมซะงั้นน่ะดิ
เออ เอาหน่าเดินมาตั้งนานแล้วยังไม่มีอะไรน่ากลัวเลยคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เหี่ยวมาแล้วแน่ๆเลย
ใจเย็นต้น ก็แค่เสียงของหล่นเท่านั้นเอง
แล้วอยู่ๆของมันหล่นเองได้ไงล่ะพี่โม
ก็ลมไงล่ะลมอาจจะพัดเข้ามาได้
คุณกลัวกลับกันเถอะพี่คณะ
หวานก็กลัว หวานอยากกลับบ้านไปทำการบ้านแล้วค่ะพี่คณะ
เอาน่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับแล้ว นายนัทสงสารหวานกับวุ้นบ้างสิ เกมใจกล้าของนายอะแค่นี้พอหรือยัง
พี่ว่าน่าจะพอแล้วนะนัท
งั้นเข้าไปถ่ายรูปในห้องนั้นก่อน เดี๋ยวค่อยกลับละกัน รีบถ่ายรูปเร็วสิคะพี่คณะจะได้กลับกันสักที
เร็วๆนะคะพี่คณะ
รู้แล้วน่ะ
รีบเนี่ยพวกกลัวเหมือนกันใช่ไหมล่ะพี่คณะ
นายสิกลัว
พี่นาดีกว่า
นายสิกลัว
พี่นาดีกว่า
นายสิกลัว
พี่นาดีกว่า
พอได้แล้วจะทะเลาะกันทำไมพี่เห็นกลัวกันทั้งนั้นแหละ
รีบๆถ่ายรูปเร็ว ตอนเริ่มปวดฉี่แล้วถ้าเกิดตกใจมากกว่านี้มันอาจลาดได้ทุกเมื่อเลยนะครับ
นี่อะไรเหรอคะพี่คณะ มีเงาใครก็ไม่รู้เดินผ่านไปตรงนี้เมื่อตะกี้นี้อ่ะ
ไม่เห็นมีใครเลย
แบบนี้ถ้าจะไม่ดีแล้วมั้งครับ
พวกเธอมาทำอะไรกันที่นี่
จะไปก็ไปเนี่ยหวาน
ก็หวานนึกขึ้นได้ว่าต้นเขา
ต้นเนื้อมา
หายไป ต้นหายไปจริงๆด้วยหรือว่าต้นจะถูกผีจับตัวไปแล้ว
เหลวไหลนะหวาน
เหลวไหลอะไรพี่โม เมื่อกี้เราก็เห็นกันทั้งหมดนี่แหละว่ามีผีอยู่ในห้องนั้นรีบหนีกันเถอะพี่โม กว่าพวกมันจะมาจับพวกเราไปกันหมดปะ
แล้วต้นล่ะจะทิ้งต้นไว้เหรอพวกเรากลับไปหาต้นกันเถอะต้นอาจจะวิ่งหนีไปทางอื่นก็ได้
แต่ผีนั่น
นัดพวกเราเป็นลูกผู้ชาย เราจะไม่ทิ้งเพื่อน
ก็ได้ผมจะไปตามต้นกับพี่โม
พวกเราไปด้วย
มีใครเห็นต้นไหม ต้นไม่ได้ถูกผีจับตัวไปใช่ไหม
ต้นไม่ได้ถูกผีจับตัวไปให้ต้นวิ่งตามไม่ทันจนไปเจอ
ใครเหรอต้น
เจอฉันเอง
ไม่ต้องตกใจคุณน้าของเขาไม่ใช่ผี
<laughs> ฉันไม่ใช่ผีจ้ะ ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
คุณน้าไม่ใช่ผีจริงๆนะคะ
อ้าว ฉันก็ไม่ใช่ผีสิจ๊ะ ไม่เชื่อ ก็ลองจับดูสิ เห็นไหม ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะ
แสดงว่าที่พวกเราเห็นเมื่อตะกี้นี้ คือคุณน้าเหรอคะ
ใช่จ้ะ ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ทิ้งร้างเอาไว้นานน่ะ ไม่ได้กลับมาตรวจดูสิ สกปรกรกรุงรังไปหมดเลยอ่ะ
บ้านนี้ไม่มีผีค่อยโล่งใจหน่อย
ถึงไม่มีผีแต่ว่าอาจจะมีโจรหรือผู้ร้าย เข้ามาแอบซ่อนเพื่อที่ทำอันตรายพวกเธอก็ได้ พวกเธอลองคิดดูสิถ้าวันนี้เนี่ยฉันไม่ได้มาตรวจตราบ้านเนี่ยนะ แล้วคนที่พวกเธอเจอเนี่ยคือพวกผู้ร้ายพวกโจร อะไรมันจะเกิดขึ้นฮะ
พวกเราขอโทษครับที่ทำอะไรแผลงๆแบบนี้
เพราะนายนัทแท้ๆเลย ที่ท้าเล่นแบบนี้
แต่พี่ลารับคำท้าไหมอ่ะ
ผิดทั้งคู่นั่นแหละเราอะนะแล้วก็ทุกคนด้วยผิดที่ไม่ห้ามปรามซึ่งกันและกัน แบบนี้ ฉันคงจะต้องไปฟ้องพ่อแม่พวกเธอแล้วล่ะนะ โอ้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  ไม่ต้องเหรอไม่ต้องฟ้องเหรอ โอเคถ้าอย่างนั้นคราวนี้ฉันจะยกโทษให้นะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าพวกเธอทุกคนจะต้องรีบกลับบ้านทันทีเข้าใจไหม
นี่ต้น ทำไมกางเกงเปียกงั้นล่ะ
ไหน
<laughs>